สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะ ที่เข้ามารับชมช่องพ่อคำเพชรคนแคมโขง ครับวันนี้พ่อคำเพชรกับป้าพี่น้องมาชมบรรยากาศตามทุ่งไร่ทุ่งนา อันนี้น้องสาปลา น้องสาปลาของพ่อใหญ่วันดอกพี่น้องมวยของพ่อคำเพชรได้ วันนี้เอาบรรยากาศตามทุ่งไร่ทุ่งนาเฮามาให้ละการให้พี่น้องเฮารับชม อยู่ใน ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงฤดูเกี่ยวข้าว ผู้ใดบ่ใส่รถเกี่ยวกะ เกี่ยวโดยตนเอง เกี่ยวสะเกี่ยวเร็วก็ อยู่ที่เขาเนาะเขาช่วงนี้มันมีลมมันก็อยากล่มเลยพี่น้อง ล่ม ล่มกับเขาล่มเกี่ยวยาก มื้อนี้พามา เบิ่งไฮ่เบิ่งนาแม่ใหญ่เต่า พ่อใหญ่วันเนาะ เอาเบิ่งวิถีชีวิตการเกี่ยวข้าวการทำนาพี่น้อง มื้อนี้มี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 สองคนไว้เกี่ยว มีสองคนเกี่ยวบ่หลายคนก็บ่แล้วไวแล้วหน้าไฮ่เนี่ยเพิ่น มีน้ำขังซ้ำนี่พี่น้อง เกี่ยวยากแน่ติ โอ้พี่น้องเอ้ย เอาบรรยากาศ ตามตรงไฮ่ตรงนามาให้เบิ่งให้ชมลมก็แห้ง โอ้ต้นมักสมอต้นนั้นก็ มีแต่ห้างนกห้างนกอันนั้นนะพี่น้องห้างนกยังก็เด้ เป็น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 พ่วงเป็นพ่วงหั่นนะเขาเจ้าเอิ้นนกอิหยังแหละพ่อคำเพชรก็บ่จักแต่ว่าในกล่องนี่แนม แนมบ่เห็นเนาะพ่อคำเพชรแนมด้วยตาเปล่านี่เห็นอยู่ เอามื้อนี้ เป็นตาแล้วอยู่บ่มื้อนี้หั่น ฮะ
บัดมือกูเปิดหน้ากูบ่ทายเดี๋ยวสิโอนมาฮะ เปิดหาเขาซอย
เออมัน ลงมือกับ
เออพี่น้องมาเปิดหาซอย
อืม แม่ยายเต่าเพิ่นว่าให้เปิดหาเขาอันนี้คือกันเป็นบ่เป็นตาแล้วดอกมื้อนี้เบิ่งล่ะ เอาแต่ เอาแต่มามานี่ก็สิบ่ทันแล้วดอกก็จงไว้แต่หม้องมันงามเนาะ เพิ่นสิเกี่ยวเองเพิ่นติหั่น เพิ่นสิบ่จ้างลูกน้องบ่จัก เออ อู้ให้ให้ลุงกับของเจ้าบ่แม่ใหญ่ ให้นั่นได้ แน่ก็ยังซองให้พุ่นที่ซั่น
เก่งเลยเนาะ
เออ
จักว่าข่อยคนเก่ง
เออ ไปสิพาไปนั่งคุยนำแม่ใหญ่เต่าอยู่พุ่นพี่น้องอยู่อยู่หม้องนั่นล่ะหม้องเราเกี่ยวข้าวนั่นล่ะสิไปคุยกันไปคุยเบิ่งไปถามเราเบิ่ง เป็นได้ข้าวน้ำปีนี่เป็นตาได้หลายอยู่บ่เนาะไปพี่น้อง
เออจะเป็น
เอาพี่น้อง มาฮอดมาไกลๆแม่ใหญ่เต่าแล้วจมไปจมเลย
จะประเภท ว้าย
เขาจะว่านเอาบ่แม่ใหญ่คือเป็นจังซี่
โอ้ยข่อยก็ว่าข่อยบ้านหั่นแหล้วข่อยก็ว่าข่อยบ้านเขาหั่นแหล้วข่อยบ่ได้บ้านหญ้าดอกเขาเอ
อ่าเขาเขาว่านเอาพี่น้องเขามีแต่หญ้าเนาะส่วนมากมันสิเกิดหญ้า
้ย
มันเป็นจังไดล่ะปีนี้ฝนฝนแต่ต้นปีบ่ค่อยดีปานใด
โอ้ย
<laughs> ว่านแล้วเพิ่นทิ่มช่วงหั่นนะฝนก็ได้ก็เลยกลาย
ก็ว่าข่อยบ้านเขาหั่นแหล้
เออ
วมันเปิดมีแต่หญ้า
มีแต่หญ้าแล้วว่ะ
แต่ข่อยเฮ็ดจากไร
เออจังไรจังไรอยู่พี่น้อง
จากไรข่อยได้ปีนเอาอยู่นี่
เปิดเอา เพิ่นทั้งฝนผู้หนึ่ง ลูกน้องเพิ่นผู้นั้นน่ะ มีแต่หญ้าอีหลีหน้าแม่ใหญ่
เนาะ เท้าข่อยนี่ล่ะ
เออ มีแต่หญ้าอีหลีมองนั้นบ่มีหญ้าเนาะ ก็
จักบ่ทันได้ไปเปิด
ไปเปิดหาคือเก่ามันล่ะ
เออ
หญ้าหญ้าล้มทับเขานะข่อยเบิ่ง <laughs> หญ้างามกว่าเขาเนาะ ล้มมามันก็ได้ล้มทับเขาได้เปิดหาห่วงเขาพี่น้อง
เฮ็ดให้คู่หวังมันดีมันยังไข่คู่มือข่อยเฮ็ดห่วงเขาพี่น้องเอ้ย
หญ้าล้มทับเขา ปีนี้ไปเฮ็ดหน้าหน้าวานนี่ก็สิเป็นจังซี่เบิดเกือบกูคนเพราะว่า
ก็บ่คือของข่อยดอก
ช่วงต้นฤดูตอนวานนี่ฝนเพิ่นถิ่มช่วงหญ้าเกิดที่บ้านนี่
โฆษณาขายหญ้าซอยแน่นี่
น้ำบ่มี
เขาเจ้าบ่ซื้อบ่
เออ
ท่าน
ปีนี้คิดว่าสิได้จักกระสอบแล้วแม่ใหญ่
นี่บ่
ครับสิได้ต่างปีกายนี่อยู่บ่
หัวกระต่างแล้วปีนี้สิได้อยู่บ่พอหาชอบ
โอ้สิบ่ได้นี่ว่าบ่จักยี่สิบสอบทั้งเบิดกูให้นี่ละแต่ว่า
กลับแล้วเว้ย
อืม
ปุ่นจะพูนมาจะพูจะพูจะพูนได้ข่าวสอบนึงค่ะ
อ่า โอ
ให้ละเมื่อคืนนี่
้ โอ้ สิบ่ได้ถึงสิบสอบคือแล้วว่าได้นี่
บ่หาสอบกับว่าถึงเด้อพี่น้องเอ
เออ้
ยปีนี้เด้อหน้าข่อยแปดสิบสอบเก้าสิบสอบนี่
อ่า อ่าปีนี้ เร็วหลายครับหลายเร็วครับพี่น้อง
ปีนี้ข่อยบ่มีเขาข่อยมีแต่หญ้า
อืม เขามีปีนี้ ผลทั้งเกี่ยวทั้งจมทั้งเกี่ยวทั้งเปิด
มีแต่ให้นี่แหละ เห็นแน่แต่ให้นี่ล่ะนี่เขานี่
ทั้งเปิดทั้งจม เปิดหาห่วงเขาได้จากหญ้าหญ้างามกว่าเขา จมพร้อม <laughs>
จมจนบ่เห็นห่วงมันเนาะ
นั่งก่อนตีเขี่ยวหมากเขี่ยวในซะก่อน
เกี่ยวจนเมื่อยละมาก็ได้พี่น้องเอ้ย
<laughs> เราเขี่ยวหมากเลย
เกี่ยวจะได้ก็มากระจายบ่ดีนี่ไปเห็นห่วงเขานี่
ไม่ใหญ่เราเขี่ยวหมาก
เห็นห่วงเขาแน่ก็สิพอยิ้มออกอยู่ดอก
เปิด ทั้งเกี่ยวทั้งเปิด
โอ้ย
เปิดหาห่วงมัน
ข่อยอ่าง อยากสิรวมหัวข่อยพูด
<laughs> คักหลายปีนี่ พี่น้องเอ้ย โอ้ยไฟกระจมคูคนละพี่น้องเฮาหน้าวานหันหน้าบวานกับสิไข่แน่อยู่
ยังเห็นห่วงเขาแน่ได้ชุบเจียวมามันสิเห็นหยัง
อืม ไปทางพุ่นอีกเจ้าหนึ่งไปทางพุ่นของหนองทรายเพิ่นเพิ่นดำเอาตีหัน
นะ
ดำเอา ต่อเห็ดกากสาอยู่ทางพุ่นหัน นี่เพิ่นนี่เพิ่นวาน
โอ้ย
อ้าว อ่ะพอได้กินอยู่ดอกปีนี่ไม่ใหญ่เอ้ย
อาแม่บอดี้แม่ก็เลยหวาน
อืม ข้าบ่ดีเราอะ เลยหว่านเอา
หวานเอาว่ามันสิดีมันก็บ่ดีคือค้าทำ
พอบ้านพอเพื่อนกับเพิ่น
อืม
อายุหลายหลายเฮ็ดบ่สะดวกสบายก็จะเป็นก็ จ้างก็เจ้าขาดแล้วก็หว่านเอาโหลดโน้นหรือเขาเจ้าหว่านให้พร้อมเลย
ว่าว่าในของเนาะ
เอ อเป็นจังซั่นเลยพี่น้อง หว่านแล้วเพิ่นฝนบ่มาบาดนี่ห้อยหญ้าที่เกิดบาดนี่พี่น้องเอ้ย เปิดก้มหาห่วงเขาเปิด โอ้ยเนาะวิธีคนทำหน้าก็ลำบากกากำหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินนะแม่เต่า
แล้วกับมันนี้
หากบนำบ่แม่ใหญ่
หน่อยหาเลยเนาะค่ะมันเห็นกับพูดเลย
เอ
ไปหามันเห็นเด้
หากบผอมเราวะ เอาครับเอามื้อนี้เอาบรรยากาศทงไฮ่ทงหน้ามาให้พี่น้องเฮารับชมครับผม มองมือกาถ่ายบรรยากาศอยู่แต่ฝั่งโค้งอยู่ริมโค้งวิถีชีวิตการหาปูหาปลาให้พี่น้องเบิ่งน้องมื้อนี้เอาวิถีชีวิตการทำไร่ทำนา ของบ้านนอกของหน้าเฮาทงไร่ทงนาก็จะ สูงแน่พี่น้องขั้นมันเพราะว่าส่วนมากดินทางบ้านพ่อคำเพชรจะเป็นเป็นพื้นที่ภูเนาะพื้นที่บ่ค่อยหาบค่อยหลาบปานใด ก็เป็นแนวนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยบรรยากาศมื้อนี้พุ่น ลมก็พอลม
อุ้ยแล้วมันหลง
จากยามใดสิเศร้าลม มื้อนี้งดแน่จังหน่อยเนาะบ่ลมแห้งปานใด เอาครับผม พ่อคำเพชรก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจติดตามกัน พบกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ